โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการสำเนาระบบค้นหาและก็ดาวน์โหลดไฟล์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างระบบ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในเนื่องจากว่ามันไม่มีไฟล์งานเนาะขั้นตอนทำนะครับผมก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับโอเค จากนั้นก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำสำเนานะครับไปที่ไดรฟ์ของฉันนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับผม แล้วก็ทำสำเนาได้เลยนะครับทีนี้ระบบไฟล์เนี่ย เวลาเราอัปโหลดมันจะต้องมีโฟลเดอร์ในการจัดเก็บไฟล์ อันนี้คือเราสำเนาจากต้นฉบับเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถปิดไปได้เลย ก็จะเป็นสำเนาของเราแล้วนะครับขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้มาที่ Google Drive นะครับอันนี้ไฟล์ Google Sheet ที่เราเปิด อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราสำเนามานะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต Copy ชื่อนะครับแล้วก็คลิกขวาสร้างโฟลเดอร์นะครับกดสร้าง โอเค เราจะได้โฟลเดอร์มานะครับ ดังนั้นให้เราย้ายสำเนาอันนี้นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ มันจะได้อยู่อันเดียวกันนะครับกดย้ายจากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็อาจจะสร้างโฟลเดอร์มาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เป็นโฟลเดอร์ไฟล์ ที่เก็บไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับทุกอย่างนะครับ เวลาสร้างไปแล้วนะครับ ให้ทำการแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้ทุกคนนะที่มีลิงก์นะครับ เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะครับเรากดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ทั้งสอง ทั้งเป็น Google Sheet แล้วก็เป็นโฟลเดอร์นะครับจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกอันนี้นะครับ มันก็จะเปิดแบบนี้มานะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็ไปที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Apps Script สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีในส่วนของรหัส .gs นะครับ ก็จะมี Sheet ID Folder ID แล้วก็ Sheet Name นะครับ Sheet Name ที่เราสำเนาเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนท่านไม่ต้องเปลี่ยน มันอาจจะมีระบบอย่างอื่นนะครับ ติดมาด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ลบออกก่อนเลยนะครับ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวข้องก็ลบเลยนะครับ งงมาก เดี๋ยวนะโอเคไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกลบแค่นี้นะครับจากนั้นก็ อันนี้เนาะ sheet ID นะครับท่านก็ไป copy sheet ID อันนี้มาเลยครับ วาง folder ID นะครับเราจะเก็บไฟล์ไว้ที่ โฟลเดอร์ไฟล์นี้นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คัดลอก ตั้งแต่ตรงนี้ถึง หลัง slash นะ copy มาครับแล้วก็เอามาวางแทนที่ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟล์ Data จะเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้าเปลี่ยนตรงนี้ ในชีตตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับที่มาในส่วนของ index.html นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ บันทึกนะครับ จากนั้นก็ การทำให้ใช้งานได้นะครับเลือกจัดการทำให้ใช้งานได้ กดสร้าง ตรงนี้ก็เลือกเป็นทุกคนนะครับ โอเคกด ทำให้ใช้งานได้นะครับแล้วมันจะอัปเดต จากนั้นให้สิทธิ์เข้าถึงครับ อาจจะสังเกตว่าถ้ามีไฟล์ เก็บในไดรฟ์เนี่ย มันจะมีให้เราเลือก นะครับแบบนี้ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับกด continue โอเค ขอไปนะครับผม ก็คลิกลิงก์นี้นะครับ แสดงว่า น่าจะมีคนไปเปลี่ยน นะครับ ไปเปลี่ยนของผมนะครับก็เลยหายหมดเลย นะครับอ่านมาที่หน้าแอดมินนะครับ มีรหัสแอดมินมีอะไรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนก็จำไม่ได้ รหัสแอดมิน มีไหม บางระบบถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราจำไม่ได้นะก็มาที่ App Script นะครับ อันนี้กดเสร็จสิ้นก่อนแล้วมาที่ Index นะครับ ให้เรากด เอา cursor เนี่ยคลิกตรงไหนก่อนก็ได้ทั้งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด Ctrl F มันจะขึ้นแท็บไฟล์แบบนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็พิมพ์ว่า pass pass นี่ครับ เดี๋ยวไปเลื่อนดูนะว่า password เนี่ยอยู่ตรงไหน password คือ admin 1234 โอเค ก็มาหน้านี้ อันนี้จะต้องเป็น admin จะต้องเป็น 1234 สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ทีนี้เราจะทำการเพิ่มไฟล์นะครับ วันที่อัปโหลดก็เป็นวันนี้นะครับ เลือกกลุ่มงานนะครับถือว่าเป็นวิชาการ แล้วก็ชูดไฟล์ สมมติว่าอันนี้ กด Open ไป แล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ อัปโหลดไฟล์ทั้งหมดเรียบร้อย มันก็จะขึ้นแบบนี้ สามารถแก้ไขลบได้นะครับ โอเคทีนี้ออกจากระบบ คนที่เข้ามาก็จะเห็นว่ามีไฟล์ที่เผยแพร่ออกมาก็สามารถโหลด preview ดู แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลก็จะถูกจัดเก็บลงในแบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟล์ที่อัปโหลดไปแล้วนะครับ มันก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ ค้นหาและดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ